ลาบทะเล เสร็จแล้วค่ะ ลาบทะเล เรามาชิมกันนะคะ ใช้มือเลยนะ ชิมชิม กุ้ง ชิมกุ้งเลย อร่อยมาก เปรี้ยวหวานเค็ม ตามรส เยี่ยม ถ้าเพื่อนๆอยากทานก็ทำตามได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย